สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกผักกระเฉดในกระถางกับในถาดกันนะคะ วิธีการปลูกก็แสนง่าย นี่เราก็นำผักกระเฉดนะคะ ที่อยู่บริเวณส่วนกกส่วนยอดเราไปทำอาหารแล้ว ส่วนกกนี่เวลาเราเด็ดเราก็จะติดยอดไว้หนึ่งยอดถึงสองยอดนะคะ ต่อกิ่ง วิธีการก็แสนง่ายนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนี่ก็เป็นดินประเภทเดียวกับที่ปลูกบัว คือเรากวนจนสะอาดจนไม่มีเศษหญ้าอะไรอยู่ในกระถางนะคะ กวนให้เนื้อเนียน แล้วก็เติมน้ำแค่คลุกคลิกนะคะ แล้วก็ปรับพื้นที่ให้เรียบ หลังจากนั้นเราก็นำผักกระเฉดนะคะ เอาช่วงกก วิธีการปักนะคะ เราก็จะปักในแนวเอียง เพื่อที่รากของเขาก็จะไปอยู่ในดินนะคะ แนวเอียงและแนวนอนนะคะ ถ้าพื้นที่เรากว้างพอเราก็ปลูก แต่นี่คือเคล็ดลับในการปลูกถาดในถาดกับในกระมังนะคะ คือปลูกเอียงองศาประมาณ สี่สิบห้า องศา ช่วงข้อตาก็คือจะจิ้มลงดินนะคะ จะทำให้เป็นง่าย แบบนี้ค่ะ ที่สำคัญคือเรื่องดินนะคะ ดินนี้เราต้องกวนให้สะอาดและเนื้อเนียนนะคะ เพื่อที่วัชพืชและส่วนสกปรกจะไม่มี หลังจากปักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ พื้นที่กว้างเราก็จะใช้ประมาณหกกิ่งนะคะ ไม่ต้องปักถี่มาก เพราะว่าการปักถี่จนเกินไปเวลาเขาโตเขาก็จะเบียดแล้วก็แออัดกัน ผ่านไปประมาณ สิบเอ็ด วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะคะ จากที่เราปัก ผ่านไป สิบเอ็ด วันหน้าตาก็จะแตกแบบนี้ ผักกระเฉดนี่โตเร็วนะคะ วิธีเคล็ดลับอย่างหนึ่ง หลังจากที่เขาฟื้นตัวนะคะ น้ำก็คืออย่าให้ขาด แล้วก็ที่สำคัญเมื่อต้นเขาโต เราก็พยายามเติมน้ำให้เต็มอ่าง ให้เต็มกะละมังนะคะ เพื่อที่เขาจะทอดยอดได้ยาวและค่อนข้างอวบ หลังจากนั้นเราก็ถ้ามีแหนแดงก็ใส่แหนแดงไปประปรายแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเติมน้ำ เพราะว่าผักกระเฉดนี้เป็นผักที่ชอบน้ำมากๆ ถ้าน้ำแห้งหรืออะไรก็จะทำให้ต้นของเขาหยุดการเจริญเติบโตนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสิบ เพิ่มไปอีกสิบวันก็คือประมาณยี่สิบวันเราก็สามารถเก็บยอดทานได้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ Tangmo ใช้ก็คือใช้ปุ๋ยบัวค่ะ หย่อนไปบริเวณที่กกนะคะ ฝังไว้ใต้ดิน ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ต้นของเขางามมากๆ หลังจากที่เราลองใช้แล้วนะคะ งามจริงค่ะ ก็ลองนำเคล็ดลับการปลูกผักกระเฉดในกระถางไปใช้กันดูนะคะ